สวัสดีครับพบกับช่องเซลเบิ้มจำหน่ายรถยนต์นำเข้านะครับวันนี้เซลเบิ้มก็ มีรถนำเข้ามาฝาก สำหรับพี่ๆกันนะครับวันนี้เซลเบิ้มครับมีรถนำเข้ามาฝากต้องบอกว่าคันนี้คือเป็นรถ เอส ยู วี ของค่าย Toyota ก็คือเจ้า Land Cruiser Prado รุ่น T-ZG นี่แหละครับที่เซลเบิ้มนำมาฝากกันคันนี้คือเจ้า Toyota Land Cruiser เป็นรถ เอส ยู วี นะครับขนาด เจ็ด ที่นั่งนะครับต้องใช้คำว่า เจ็ด ที่นั่งนะครับตัวนี้เป็นตัว Full Option ที่เรานำเข้ามาตัวนี้เป็นตัว Toyota Prado รุ่น T-ZG รุ่นที่พี่ๆหลายคนถามหากันนะครับ วันนี้เซเบิลพามาดูกันหน่อยครับว่าเจ้า Toyota T-ZG คันนี้หน้าตาเป็นอย่างไง คันที่อยู่ด้านหน้า เซเบิลนี่เองนะครับคันนี้เป็นคันที่เรามีอยู่พร้อมส่งมอบนะครับคันเป็นสีขาวนะครับสังเกตไหมครับว่าคันนี้ ออปชั่นพิเศษที่เรา นำมาให้สำหรับพี่ๆนะครับสังเกตว่าชุดแต่งของเขาจะเป็นชุดแต่ง Modellista ต้องบอกว่าชุดแต่ง ของแท้เลยครับที่เราสั่งมาให้กับลูกค้า ส่วนไฮไลท์ของชุดแต่งนี้ ตัวบันไดเวลาเราเปิดประตูนะครับตัวบันไดของชุดแต่งก็จะ ออกมาให้เราเขาเรียกว่า เหยียบเป็น step ขึ้นไปที่ตัวรถได้ง่ายนั่นเองครับนี่คือหน้าตาของเจ้า Land Cruiser เจ้า Prado นั่นเองรุ่น T-ZG คือรุ่นท็อปนะตัวนี้คือรุ่นท็อปที่เรามีให้กับลูกค้านะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันนะครับ ยางของเขาต้องบอกเป็นยางที่ไซส์ใหญ่นะครับเป็นยางขนาด สิบเก้า นิ้วเลยนะทั้งสี่ล้อเป็นยางขนาด สิบเก้า นิ้ว เฉพาะชุดแต่งนี้ก็ราวๆ สามแสน บาทแล้วนะครับราวๆ สามแสน บาทแล้วนะสามารถเข้าไปเช็คราคาชุดแต่งได้นะครับอันนี้ชุดแต่งของแท้จากญี่ปุ่นเลยนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูรอบๆรถก่อนนะครับ ประตูของเจ้า Prado นะครับเวลาเขาเปิดเนี่ยเขาจะเปิด อ่าด้านข้างแบบนี้นะเปิดด้านข้างแบบนี้ อ่าแล้วก็ประตูเขาจะเปิดด้านข้างแบบนี้นะครับ ส่วนด้านใน เบาะแถวที่สามเบาะนี้ก็สามารถพับเก็บเป็นไฟฟ้าได้นะครับเปิดขึ้นพับเก็บเป็นไฟฟ้าได้นะครับ อ่าพับเก็บเป็นไฟฟ้าได้ หรือจะใส่ของได้เช่นกันนะครับต้องบอกว่า ใหญ่กว้างเลยทีเดียวนะครับอ่านี่ประตูด้านหลังของเขา อ่าเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์กันหน่อย ตรงนี้ที่ผมบอกว่าตัวสเต็ปเนี่ยมันจะ ยืดออกมานะครับมันจะยืดออกมาเวลาเราเปิดประตูนะสมมติว่าผมเปิดประตูนะ เห็นไหมครับสเต็ปเขาก็ยืดออกมาให้เรา เหยียบขึ้นไปขึ้นได้ง่ายนั่นเองนะครับ ส่วนด้านในนะครับต้องบอกว่าคันนี้ เราจัดมาแบบ full option เลยนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ เอาง่าย ของ Prado ของเราจัดเต็ม เลย แต่จะมีตัวหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่า cool box ถ้า cool box เนี่ย Prado ปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากแล้วเพราะว่าทางโรงงานเขาก็ ไม่ได้ทำมาให้นะครับจะไม่เหมือน Prado รุ่นก่อนๆโฉมปีสิบสอง ปีสิบห้ารุ่นนี้เขาก็จะมีตัว cool box นะครับแต่ว่ารุ่นนี้เราพยายามสั่งแล้วมันไม่มีมาให้เราก็เลยไม่ได้ สั่งที่เป็น cool box มาให้นะครับ อ่านี่บริเวณด้านหน้านะครับส่วนบริเวณด้านหลัง สำหรับพี่ๆที่ตัวใหญ่นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นนั่งสะดวกสบายครับอันนี้คือเพดาน เพดาน นะครับ อ่านะครับส่วน พวก ออปชั่นต่างๆพี่ๆที่เล่น Prado นี่น่าจะทราบกันแล้วเพราะว่าตัวนี้เราจัดหนักจัดเต็มมาให้กับพี่ๆกันนะครับ มาแบบ full option เลยทีเดียว อ่านี่บริเวณรอบๆนะอ่าเวลาเราปิด เห็นไหมครับไอตัวบันไดไอตัว step ตัวชุดแต่งมันก็จะปิดไปให้ต้องบอกว่าคันนี้ มาแบบจัดหนักจัดเต็มกล้องรอบคันนะครับสามารถ touch screen ได้ว่าจะดูตรงไหนอะไรยังไงนะครับ สวยครับ ครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจเจ้า Prado รุ่น T-Z G รุ่นท็อปคันเมื่อกี้นะครับก็สามารถติดต่อเซเบิมมาได้เลยนะครับเซเบิมจะทิ้งไลน์ ไอ ดี หรือเบอร์โทรศัพท์ใต้ล่างคลิปนี้นะคันนี้ผมบอกเลยก่อนว่าผมบอกก่อนว่าคันนี้ราคาพิเศษนะครับราคาเพียง สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทพร้อมกับชุดแต่ง Modellista คันนี้ด้วยนะครับต้องบอกว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อสัก ไม่ถึงปีราคาเนี่ยแต่แต่ ห้าล้านเลยนะครับแต่คันนี้เราราคาพิเศษ สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทแต่พี่พี่ท่านไหนดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ติดต่อเซียเบิ้มมาได้เลยนะครับครับวันนี้เซียเบิ้มต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ